ข้อความจากใจเขาที่มีถึงคุณคืออะไรขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคุณบ้างไหม The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม6ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู1ดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ แล้วก็อัศวินถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ แล้วก็คนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ เป็นคนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง พร้อมเริ่มต้นใหม่นะคะ ยังไม่อยากผูกมัดกับใครไหม หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของการอยากเริ่มต้นก็ได้นะคะ เป็นคนไม่กลัวปัญหา ไม่กลัวอุปสรรคนะคะ มีความอดทนนะคะ เป็นคนกล้านะคะ พร้อมต่อสู้ พร้อมลุย พร้อมฝ่าฟันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีอัธยาศัยดีนะคะ มีความรักในหัวใจ มีความอบอุ่น อ่อนโยน อ่อนหวานนะคะ เป็นคนพูดเพราะเนาะ หรือว่าอยากมอบความรักให้ใครหรือเปล่า อัศวินถือถ้วยนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างดีกว่า ว่าพลังงานของคนที่อยากส่งข้อความหรือว่าคนที่อยู่ในใจของคุณนั้นนะคะ เขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน คนที่คุณอยากรู้ข้อความในใจของเขาในตอนนี้นะคะ เรามาดูพลังงานของเขากัน ขอพลังงานของเขาหน่อย คิงถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 1เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 4เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็5ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก พลังงานของเขามีคนธาตุดินกับคนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณด้วยนะคะ คิงถือถ้วย หรือว่าถ้าอายุไล่เลี่ยกันก็น่าจะเป็นคนที่มีบุคลิกดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนพูดน้อย อบอุ่นนะคะ ใจดี แล้วก็ สถานการณ์ตอนนี้นะคะของเขาเองนะคะ เหมือนกับยังจมอยู่กับอดีตนะคะ มีเรื่องราวในอดีตที่ฝังใจ ยังไม่มีใครหรือว่ายังคงเก็บตัวเก็บใจไว้อยู่นะคะ คิงถือถ้วยนอกจากจะเป็นคนพูดน้อยคนอบอุ่นแล้ว ยังเป็นคนที่ทบทวนถามใจตัวเองนะคะ ยังคงครุ่นคิดกับความรู้สึกที่มีอยู่ในใจของตัวเอง ส่วนหนึ่งเหรียญก็ยังเป็นจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ หรืออาจจะอยากมอบความรู้สึกดีๆนี้ให้กับใครคนของใจของเขาไหม หรืออาจจะอยากได้รับโอกาส อยากได้รับความรู้สึกดีๆบ้างนะคะ เรามาดูกันต่อเขารู้สึกยังไงอีก เขารู้สึกยังไงอีก ความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ เป็นยังไงอีก 8 ดาบมืด8ด้าน 3 ถ้วยนะคะ คิดถึงช่วงเวลาดีๆ 7 ถ้วยนะคะ มีความฟุ้งซ่าน มีความคิดมาก อัศวินถือถ้วยนะคะ อยากเดินทางมาหา อยากมามอบความรักนะคะ ยังคงมีความรักในหัวใจนะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ตาม ต่างคนต่างมีอัศวินถือถ้วยนะคะ เรามาดูกันต่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ ในตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้หน่อยนะคะ 5 ดาบทะเลาะกัน เงียบหายจากกัน เดินหันหลังให้กัน ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกันนะคะ 8 เหรียญ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ มีความอยากคืนดีนะคะ ยังไม่ลืมกัน ยังคงมี ความผูกพันที่ยังคงเชื่อมถึงกันอยู่ อยากเดินทางมาหา อยากติดต่อมา พลังงานของคุณนะคะ คุณอยากเป็นอิสระแล้วหรือเปล่า คุณอยากเริ่มต้นใหม่แล้วไหมนะคะ พลังงานของ The Fool นะคะ เดินบนเส้นทางของคุณเอง อยากเริ่มต้นใหม่ ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนความพยายามอยู่แล้วนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ เดินบนเส้นทางของคุณ ค่อยๆลองผิด ค่อยๆลองถูกนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็พร้อมที่จะรับมือนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ เป็นคนที่มีความรักในใจ พร้อมที่จะมีความรัก พร้อมที่จะมอบความรักให้กับผู้คนเสมอนะคะส่วนพลังงานของเขาเป็นพลังงานของการนิ่งๆนะคะ คิดทบทวนถามใจตัวเองนะคะ ยังไม่มีใครยังเก็บตัวเก็บใจอยู่นะคะ มี8ดาบด้วยนะคะ มืด8ด้าน คิดหาทางออกไม่ได้ ยังคงคิดถึงคุณ คิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เคยใช้ร่วมกันนะคะ ยังคงคิดมาก คิดวนเวียน คิดซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็ อยากเดินทางมาหานะคะ มีความคิดถึงอยากมามอบความรักอยู่นะคะ เหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนหน้านี้น่าจะมีการทะเลาะกัน คิดเห็นไม่ตรงกัน อยากเอาชนะกันด้วยอีโก้นะคะ เสร็จแล้วก็ หันหลังให้กันเงียบหายจากกันไปต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอยู่บนเส้นทางของตัวเอง ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ ในสิ่งที่ในทางของตัวเองนะคะ แต่ว่าภายในใจของเขาที่มีต่อคุณก็คือเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังอยากกลับมาพูดคุยนะคะ อยากกลับมาคืนดี อยากติดต่อมา อยากมาหา เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าข้อความจากใจเขาที่มีถึงคุณในตอนนี้คืออะไรนะคะ 9ดาบนะคะ เขายังคงวิตกกังวล เขายังคงคิดมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ ไม่ได้มีใครเลยนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ทำงานอย่างเดียว ทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับการทำงานนะคะ อยากพูดคุย อยากเจรจา หันหน้ามาพูดคุยกัน แล้วก็เอาปัญหาทุกอย่างนะคะ มาวางไว้แล้วก็เคลียร์กันเป็นเรื่องๆ ให้มีความเข้าใจกันนะคะ อยากปรับความเข้าใจกับคุณนั่นเองนะคะ พูดกันตรงไปตรงมาแบบเปิดใจเนาะ ยังอยากมอบความรักให้กับคุณอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆ ยังคงมีความรักให้กับคุณอย่างเต็มเปี่ยม อย่างล้นเปี่ยม ยังอยากหยิบยื่นให้กับคุณ ยังอยากได้รับความรักจากคุณนั่นเองนะคะ ยังคงมีความผูกพัน ยังคงมีสายใยที่เชื่อมถึงกันนะคะ พลังงานของความผูกพันเนาะ ข้อความจากใจเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ก็คือเขายังคงคิดถึงคุณ ยังเป็นห่วงคุณนะคะ ยังคงคิดมากนะคะ ยังคงเครียดเกี่ยวกับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเงียบหายจากกันไป ตัวเขาเองนะคะ ตอนที่ไม่มีคุณหรือว่าตอนนี้นะคะ ที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานโฟกัสที่การทำงานอย่างเดียวเลยนะคะ ทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับการทำงาน เขาอยากหันหน้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณ พูดคุยกันอย่างเปิดใจอย่างเปิดเผยนะคะ ถึงปัญหาที่มีระหว่างกันนะคะ แล้วก็ ยังคงอยากกลับมายังอยากเป็นคนที่คุณรักนะคะ อยากเป็นคนในใจของคุณ ยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความรักความผูกพันให้กับคุณอยู่ ความรู้สึกที่มีให้กับคุณยังคงมีอย่างเต็มเปี่ยมอย่างล้นเปี่ยม พลังงานของเขานะคะ ที่ทะเลาะกันไป รู้สึกเสียใจ รู้สึกเศร้า รู้สึกเครียด ตอนที่ไม่มีกันก็คือไม่มีใครเลย ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียว อยากพูดคุย ปรับความเข้าใจ อยากคืนดีนะคะ อยากมามอบความรู้สึกดีๆ อยากมาหา อยากทำให้ความรักที่มันมีมันดีขึ้นมากกว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ ส่วนพลังงานของคุณเหมือนกับ คุณสามารถใช้ชีวิตได้เอง คุณมีความสุขกับตัวเอง คุณจะให้โอกาสเขาไหม คุณอยาก กลับมาพูดคุยคืนดีกันอีกหรือเปล่า คุณเป็นคนเลือก คุณเป็นคนตัดสินใจนะคะ ส่วนความรู้สึกเขา ข้อความจากใจเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังคงคิดถึงคุณ ยังคงอยากกลับมา ยังคงอยากพูดคุย ปรับความเข้าใจกันนะคะ